ผมนายสุนันท์ถือฉลาด วันนี้จะพาท่าน มาเยี่ยมชม การดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านบ้านขวาวสินรินทร์หมู่ที่2ตำบลขวาวสินรินทร์ อำเภอขวาวสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งคณะกรรมการและก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการบริหารจัดการกองทุน ซึ่งเราได้ประสานและก็ ที่จะ ให้ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนะครับได้ มาสอบถามข้อมูลเพื่อที่จะนำ เผยแพร่ให้แก่ ส่วนราชการหรือหน่วยงานองค์กรภาครัฐต่างๆได้ทราบข้อมูลผลการดำเนินงานที่ผ่านมาและก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรม งานพัฒนาชุมชนในโอกาสต่อไป ปิดก่อน ในลำดับถัดไป ผมจะพาท่านมารู้จักกับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งขณะนี้คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งได้รับการประสานงานจากสำนักงานพัฒนาชุมชนก็พร้อมที่จะให้ข้อมูล โดยเบื้องแรกนะครับเบื้องต้นก็จะให้ทางคณะกรรมการนะครับได้แนะนำตัวเอง หลังจากนั้นก็จะให้ทางประธานกองทุน ได้สรุป ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีการจัดตั้งกองทุน จนเห็นว่ากองทุนมีความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญนะครับกองทุนหมู่บ้านบ้านขวาวสินรินทร์หมู่ที่2นะครับเป็นกองทุนที่ส่งเสริมในเรื่องของการ ออม นะครับการลงหุ้นของสมาชิก และทำยังไงถึงให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการออมเงิน ก็คงจะมอบหน้าที่ให้ ประธานและคณะกรรมการนะครับได้ ดำเนินการ บรรยายสรุปเพื่อที่จะให้ทราบ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับและคิดว่า อนาคตกองทุนจะบริหารจัดการยังไงให้ ชุมชนได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับก็เรียนเชิญท่านประธานได้แนะนำคณะกรรมการต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพูนสุข ถือฉลาด ตำแหน่งประธานกองทุนหมู่บ้านขวาวสินรินทร์หมู่ที่2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสำเร็จสนทองมาแทนนายประสงค์สนทอง ตำแหน่งรองประธานกองทุนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสำรวนห้องฝาง ตำแหน่งเหรัญญิกกองทุนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเจียมใจ อำมี ตำแหน่งเลขานุการกองทุนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพคบหมาย ตำแหน่งกรรมการเงินกู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรุณศรีผ่องใส ตำแหน่งกรรมการเงินกู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรณียอดบุตร ตำแหน่งผู้ติดตามเงินกู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางอำพรทองเชิดมาแทนนายประทีปทองเชิดแต่ติดตามเงินกู้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคำพวยทองเชิดมาแทนนายมงคลทองเชิดในโครงการติดตามโครงการค่ะ
ดิฉันนางคุณสุขถือฉลาดตำแหน่งประธานกรรมการกองทุนบ้านขวาวนะคะ ขอสรุปผลการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านขวาวสินรินทร์เพื่อทราบดังนี้นะคะ อันดับแรกก็ขอสรุปจากบัญชีที่1นะคะ หมู่บ้านขวาวสินรินทร์หมู่ที่2ได้จัดตั้งเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2544 มีสมาชิกเริ่มแรก 170 ราย ได้รับเงินจัดสรร 101 ล้านบาท และได้รับเงินเพิ่มทุนเมื่อปีพ.ศ. 2553 ซึ่งเป็นจำนวนเงิน 400,000 บาท ซึ่งณปัจจุบันมีสมาชิก 320 ราย มีเงินทุนทั้งหมด 1,400,000 บาท และมีเงินประกันความเสี่ยง 156,620 บาทจุด91 สตางค์ และมีเงินสมทบกองทุน 12,886 บาท 98 สตางค์ ผลการดำเนินงานปีที่ผ่านมา กองทุนหมู่บ้านขวาว ได้อนุมัติเงินกู้ให้กับสมาชิกจำนวน 97 ราย เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 1,555,200 บาท โดยระเบียบกองทุนบ้านขวาวสินรินทร์หมู่ที่ 2 ได้กำหนดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 10 บาทต่อปี และมีการจัดเก็บเป็น1งวด ในรอบปีที่ผ่านมา 2554 ทางกองทุนหมู่บ้านมีผลกำไรเกิดขึ้นจากการอนุมัติเงินกู้ 154,800 บาท และมีดอกเบี้ยธนาคารเกิดขึ้น 314 บาทจุด61 สตางค์ ซึ่งรวมทั้งหมดมีผลกำไรเกิดขึ้น 155,114 บาท 61 สตางค์ ทางคณะกรรมการได้นำเงินมาจัดสรรตามระเบียบดังนี้ เฉลี่ยคืนผู้กู้ 10% ซึ่งเป็นเงิน 15,511 บาท 46 สตางค์ เงินประกันความเสี่ยง 5% 7,755.73 สตางค์ เงินสมทบกองทุน 5% 7,755.73 สตางค์ และเงินสาธารณประโยชน์ 20% 31,022 บาท 92 สตางค์ เงินค่าดำเนินงาน 10% 15,511 บาท 46 สตางค์ ค่าตอบแทนคณะกรรมการ 20% 31,022 บาท 92 สตางค์ และเงินสวัสดิการให้สมาชิกจำนวน 30% ซึ่งเป็นเงิน 46,534 บาท 39 สตางค์ ต่อไปก็คือสรุปจากบัญชี 2 นะคะ ซึ่งเป็นบัญชีเงินออมของสมาชิกกองทุนนะคะ สมาชิกแรกเริ่มมีสมาชิกจำนวน 170 ราย เป็นเงินมีเงินทุน 35,270 บาท ซึ่งณปัจจุบันมีสมาชิก 320 ราย มีเงินออมสัจจะ 594,270 บาท ซึ่งในรอบปีที่ผ่านมาทางคณะกรรมการได้อนุมัติ เงินให้สมาชิกกู้จากบัญชี 2 จำนวน 42 ราย ซึ่งเป็นจำนวนเงิน 648,000 บาท ผ่านมา ซึ่งปี 2554 มีผลกำไรเกิดขึ้นจากการอนุมัติเงินกู้จำนวนเงิน 58,010 บาท จากดอกเบี้ยธนาคาร 83 บาท 90 สตางค์ ซึ่งรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 58,093 บาท 90 สตางค์ ซึ่งทางคณะกรรมการได้นำเงินมาจัดสรรตามระเบียบดังนี้ ปันผลให้สมาชิก 70% ซึ่งเป็นเงิน 46,665 บาท 73 สตางค์ เงินสาธารณประโยชน์ 10% 5,809 บาท 39 สตางค์ และเงินค่าตอบแทนคณะกรรมการ 20% ซึ่งเป็นจำนวนเงิน 11,618 บาท 78 สตางค์
ครับหลังจาก ท่านได้ทราบข้อมูลการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้าน ทราบถึงแนวทางการ ดำเนินงานสรุปผลต่างๆที่คณะกรรมการได้ ให้ข้อมูลกับทาง หน่วยงานที่มาดำเนินกิจกรรมนี้ ต่อจากนี้ไปก็จะพาท่านไปพบกับหัวหน้าครัวเรือนหรือสมาชิกกองทุนที่ กู้เงินไปแล้วมีประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ซึ่งเราจะ พาท่านไปพบกับ หัวหน้าครัวเรือนหรือสมาชิกกองทุน ในโอกาสต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะดิฉันชื่อนางมาลัยไม้เสือดีค่ะ เป็นสมาชิก หมู่อะไร
กองทุน
กองทุนหมู่บ้าน ขวาวสินรินทร์หมู่2ค่ะ ได้กู้เงินมาเนี่ย ประกอบอาชีพทอผ้าไหมค่ะ ซื้อไหมแล้วก็ปลูกผักสวนครัว
เดี๋ยวกิจกรรมตรงนี้เดี๋ยวพา เข้าไปเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเนาะ
ค่ะ
ไปดูกิจกรรมเรา อันนี้คือการทอผ้าเนาะ
ค่ะ
ผ้าอะไรครับที่ทอเนี่ย
ผ้ามัดหมี่ค่ะ
อ๋อผ้ามัดหมี่เนาะ
ค่ะ
ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่ตรงนี้ ทอทุกวันเลยป่ะครับหรือไง
ค่ะทอทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ ไหนลองสาธิตให้ทอให้ดูหน่อย <laughs> วันหนึ่งทอได้เยอะไหมพี่
ไม่เยอะหรอกค่ะ
เหรอ
แต่โกนทอไอ้ทอยกดอกนี่มันจะตัดแล้วหรือพื้นหนึ่งแล้วก็ ทอมัดหมี่ไว้นุ่งเอง
อืม อืม แล้วนอกจากลายมัดหมี่พี่ทอลายอะไรมั้ง
ยกดอกค่ะ
ยกดอก
ค่ะ
ไอ้นี่เขาเรียกอะไรตะกอ
ตะโก ตะโกเยอะนะไอ้ลายยกดอกน่ะ
เนี่ย อ๋อครับผม อ๋อ ไอ้นี่นั่งไอ้ทั้งวันเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> วันหนึ่งทอได้เยอะไหมครับวันหนึ่ง
ไม่เยอะหรอกค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ได้ประมาณเท่าไหร่ถึงฟุตไหม
โอ้เกิน
ครึ่งเม็ดเลย
อ๋อเกินอ๋อประมาณครึ่งเมตรเนาะ
ค่ะ
ถ้ายกดอกมันจะ
อ๋อ
เยอะ
ถ้ายกดอกเนาะ
ครับถ้ายกดอก
ถ้ายกดอกมันจะเร็วกว่านี้
เร็วกว่า
อ๋อ
ชุดหนึ่งทำไอชุดหนึ่งทอกี่วันพี่
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์หนึ่ง อันนี้พายกดอก
อืม
ชุดหนึ่งขายเท่าไหร่
ขาย3,000ค่ะ
ยกดอกเลยนะ
ครับยกดอก
ค่ะ
ไอ้นี่มันแพงกว่าผ้าโฮผ้าอะไรไหม
ก็ไหมมันหมดเยอะกว่าค่ะ
แพงกว่าครับ
เหรออ๋อไหม มันจะหมด
คือตัวเส้นไหมมันจะใช้มากกว่า
ค่ะ
อ๋อ นอกจากทอผ้าแล้วทำอะไรพี่ นอกจากทอผ้าแล้วทำอะไรอีก นอกจากทอผ้าได้ยินบอกว่าปลูกพืชผักอะไรด้วยเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมได้ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูสวนแป๊บหนึ่ง โอ้ทำหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า
ค่ะค่ะ
นี่เนาะ
ค่ะ
ข้างรั้ว
แม่ทางรู
ข้างรั้ว
ข้างรั้วก็มีค่ะมะเขือ
อ๋อเป็นพวกมะเขือพวกอะไรเนาะ
แล้วก็ ค่ะ
พวกนี้เป็นพวกหอมกระเทียม
ค่ะ
อ๋อใบ พืชผักสมุนไพรในหมู่บ้านเราเนาะ แล้วด้านโน้นปลูกอะไรครับ
ผักบุ้งแล้วก็คะน้า
อ๋อ ผักบุ้งเนาะ
ค่ะทุกอย่างแหละอย่างละนิดอย่างละนิด
ไอ้นี่ใช้น้ำจากไหนพี่
น้ำบาดาลค่ะ
อ๋อน้ำบาดาลเนาะ
ค่ะทางนี้ค่ะ
อืมโอ้กำลังงามเลยนะ
ค่ะ
กำลังงามกำลังผักชีเนาะ
ค่ะ
ผัก
กวางตุ้งก็ มี
กวางตุ้งผักกาดหอมโอ้ไม่ต้องซื้อ
มะเขือ
เนาะไม่ต้องซื้อใครเลยเนี่ยปลูกเองกินเองนะครับ
ค่ะ นี่ทางนี้มะเขือค่ะ
อ๋อด้านนี้มะเขือ
ค่ะ
โอ้มะเขือนะครับมีอะไรบ้างพี่ที่ปลูก
ก็มีพริกค่ะมีแตงกวา
มีพริกเนาะ ครับ
ผักชี
อ๋
แล้วก็
อ
สะระแหน่แล้วก็โหระพา
อ๋อ
แล้วก็มันค่ะทางนู้นค่ะแล้วก็ถั่วค่ะ
ถือว่า อ๋อถือว่าโอ้หลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ค่ะหลายอย่าง
อันนี้อะไร โหระพา
อันนี้โหระพาค่ะ
อ๋อ ไอ้นั่นคือ
แตงกวา
อ๋อแตงกวาเนาะ เอาไปขายที่ไหนปลูกเสร็จ
ก็ขายตามหมู่บ้านของเรานี่แหละค่ะ
ตามหมู่บ้านเนาะ
จ้า
ครับ แล้วก็ไอ้ด้านโน้นทำอะไรครับที่ตีแปลงไว้ปลูกอะไร
อ๋อปลูกมันค่ะ
อ๋อ
ปลูกมันแล้วก็ทางนู้นก็ถั่วค่ะถั่วนา
อ๋อไอ้นั่นทางโน้นคือปลูกถั่ว
จ้า
ถั่ว
ถั่วนาถั่วที่ไม่ต้องทำไอ้ นะคะไม่ต้องทำร่องคือปลูกตามนาเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ไอ้นั่นคือเก็บไปขายที่ไหนมีพ่อค้ามารับไหม
ไม่มีค่ะคือเก็บตามขายตามหมู่บ้านค่ะเขามาซื้อที่บ้านเลยค่ะ
อ๋อแต่ขายตามหมู่บ้านไอ้นี่ก็พอขายได้
พอขายได้ค่ะ
อ๋อครับครับ เนาะ
จ้า
โอ้ถือว่าเป็น ไอ้นี่คือแปลงเนาะ
ค่ะคือแปลงมัน
ไอ้นี่คือแปลง ปลูกมันเทศเขาเรียกมันอะไร
มันเทศนะคะ
มันเทศเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอซูมใกล้ๆหน่อยพี่
ค่ะ
อ๋อ โอ้ถือว่า ได้เยอะเหมือนกันเนาะพี่ครับ
ก็ทำหลายอย่าง ไปหลายอย่างก็พอ
ได้ส่งลูกส่งอะไรเรียนไหมพี่ถ้ามีรายได้ตรงนี้
ค่ะก็พอได้อะค่ะ
ได้
ส่งลูกเรียน
ได้ เดี๋ยวนี้ลูกกี่คน
เก็บไว้ อ๋อลูกสองคนนะคะ
นะเรียนที่ไหน
เรียนที่ศรีนรินทร์วิทยาค่ะ
อ๋อศิรินทร์เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
อีกสมาชิกอีกท่านหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากพี่ครับครับสวัสดีครับผมด้านนี้ปลูกอะไรบ้างมะเขือ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ด้านนี้ปลูกมะเขือค่ะแล้วก็คะน้าแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดเขียว
อ๋อ ครับ
แล้วก็กวางตุ้งผัก
ไอ้นี่มะเขือเนาะ
ชีลาว ค่ะมะเขือ
มะเขืออะไรมะเขือยาว
มะเขือไอ มะเขือเปราะค่ะมะเขือลูกลาย
อ๋อมะเขือเปราะเนาะ ครับ
ลูกกลม
อันนี้คือ
ๆกวางตุ้งค่ะ
กวางตุ้งเนาะ
แตงโม
ผักชีลาว
ชีลาว
อันนี้คือกวางตุ้งผักชีลาวนะครับแล้วก็ผักบุ้ง ด้านนี้ปลูกอะไรพี่
ปลูกแตงโมค่ะค่ะ
แตงโมเนาะ โอ้
แตงโม เพิ่งจะทดลองปลูกปีแรก
แตงโม ไม่มีใครรักบ่แตงโม
<laughs> ไม่มีค่ะ
เนาะ โอ้ลูกแตงโมนะครับลูกแตงโม <laughs> อันนี้คือไร่แตงโมนะครับไร่แตงโม ซึ่ง สมาชิกกองทุนได้ทำการปลูกเนาะ
ต้นน้ำแป้ใจอ่ะ ซึ่งตอนนี้
ครับ ได้ปลูก
ทดลองดูปีแรก
ไอ้นี่เพิ่งทดลองเป็นปีแรกบ่พี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออ
ทดลองเป็นปีแรก
ครับ
เลี้ยงวัวด้วยค่ะเลี้ยงควายด้วย
นอกจากไอ้ปลูกไอ้พืชผักอะไรยังเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอีก
ค่ะเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่
เลี้ยงเป็ดค่ะ
อ๋อ แล้วก็หลายอย่างเนาะ
ค่ะหลายอย่าง
โอ้ทำกิจการหลายอย่างเหมือนกันนะครับ